สวัสดีจ้ะพี่น้อง กินข้าวเด้อจ้ะ เห็นกันยามใดเห็นกันยามใดเอิ้นแต่กินข้าวเนาะยายนี่บ่ได้ไปไสจ้ะ ยายนี่อยู่แต่บ้าน ยายนี่อยู่แต่บ้านเลี้ยงหลาน <laughs> บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง อยู่บ้านเลี้ยงหลาน ปีนี้ไร่นาก็บ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดหยัง อยู่บ้านเบิ่งลูกเบิ่งหลาน เฮ็ดกับข้าวให้พ่อให้แม่กิน ซักเสื้อผ้าหน้าแพรให้เพิ่นใส่ <coughs> ลำพังเพิ่นอยู่นำดูแลเพิ่นเนาะพี่น้องจ้า ผู้ใดมีพ่อมีแม่คือยังในนี่บ่พ่อแม่ยายนี่ยังอยู่ครบเบิดซุคนเด้อจ้า <laughs> พ่อใหญ่นั่น90กว่าแล้วจ้า แม่ใหญ่นั่น80เท่าใดเนาะ86คือ80เท่าใดนี่แหละจำบ่ได้ แต่ว่าพ่อใหญ่น่ะ91แล้วอีพ่อ <laughs> มาพี่น้องกินข้าว เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวเนาะพี่น้อง ว่าทองปงทองปลอมระวังเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาไปตรวจสอบนะเด้อผู้ใดมีทอง <laughs> เป็นตาย้านเนาะ ตั๋วกัน ตั๋วกันหลอกลวงกันเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าว กินข้าวแล้วสิได้กินยาพี่น้องจ้ะ มื้อนี้สิได้ซักผ้าแม่ใหญ่บ่ ฝนตก ฝนตกสิได้ซักผ้าซักแพรบ่ กินข้าวกับขิงอ่อน ลดไขมันพี่น้อง ผู้ลางคนก็ว่ากินกระเทียมเนาะ ที่นี่ก็กินหมดทุกอย่างนั่นล่ะ อันนี้กินหมดทุกอย่างทั้งกระเทียม ทั้งขิง อันใดเพิ่นว่าดีกินเบิด แนวเป็นไขมันคือกันเนาะพี่น้องจ้ะ เสียดายข้าว ข้าวเหนียวหลานกินบ่เบิด ซื้อ ห่อละจักบาทบ่10 บาทหรือเท่าใดบุนี่ข้อยก็บ่รู้เนาะพี่น้องลูกซื้อมา ลูกไผ่ซื้อมาป้อนหลาน หลานกินบ่เบิด ความเสียดายข้าวย่าก็เก็บกินเบิดพี่น้อง ความเสียดายของ ย่าก็เลยอ้วน อ้วนเอา อ้วนเอา ยอดสะเดาเหี่ยวแล้ว เก็บแต่มื้อวาน นี่ไปเก็บอีกอยู่ ไปเก็บมากินอีกแล้วมื้อนี้ กินข้าวกับแจ่วบอง กับขิงอ่อน แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง แซ่บอยู่ ต้มไข่ แจ่วบอง อันนี้ทอดไก่เหลือหลานกินเนาะพี่น้อง อ๋อ นี่กิน กินนำนี่ละ เท่านี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า กินข้าวแล้วก็สิฟ้าวไปเฮ็ดเวียก หาเสื้อผ้าแม่ใหญ่มาซักมื้อวาน มื้อก่อนนี่ซักของพ่อใหญ่แล้ว มื้อวานว่าสิซักของแม่ใหญ่ ฝนพัดตกเบิดมื้อ มื้อนี้ก็ตกแต่ตี 4 พุ้นพี่น้อง มื้อนี้ตกแต่ตี 4 คือเก่า บาตรก็บ่ได้ใส่ เพราะว่าคิดว่าหลวงพ่อสิบ่มานะ เอาพี่น้อง กินข้าวกัน สิฟ้าวไปเฮ็ดเวียก เท่านี้เด้อจ้า บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามในช่องสุวรรณี วงษ์ศรีแก้ว ชาแนล ขอบคุณค่ะ